กำไรแน่นอน กำไรแน่นอน 15,000ไปดิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าหมูพาปั่นนะทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Cleocatra นะแมว Cleo ไปครับ ไปครับ150 กุ้งเท้าแมวเท่านั้นครับเราจะเข้าโบนัสนะ เฮ้ย respin ว่ะ โอเคจ่ายแล้ว 2,800 นะครับ แมวคีโอ มีหลายแมวเลยนะ respin อีกแล้วครับ เฮ้ย เซนเซ 15,000โอ้โห เจอแมวเขียวกูเข้าไปเป็นไงล่ะ อีก20 ทีนะครับโบนัสยังไม่โผล่แต่เราได้ไปแล้ว 15,000 นะเฮ้ย 17,000 18,000 นี่แหละ14 ทีสุดท้าย ไม่มาครับจัดไปครับร้องเหมียวเหมียวร้องหาโบนัส20 ทีผ่าน โหรวมกัน130 ทีแล้วนะ ไอรีอีกแล้วว่ะ โอเค ไม่ปังเลยรอบนี้ ไม่ปังลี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 มาแล้ว 3,300เฮ้ยโบนัสไปไหนอะจะ200 ทีนะ แม่ร้องอยู่ได้ โอเค200 ทีผ่านไปยังไม่มานะ จะถึง300เลยไหม โอเคมาแล้วครับ กำไรได้มาเกือบหมดนะ จัดไปครับฟรี เข้า free spin แบบล็อกนะครับบายแบบล็อกนะ โอเควายยังไม่มาเลยนะ ทันเหมียว วายมา1ตัว วายมา2ตัว ไปอยู่ซ้ายหมดเลยนะไปอยู่ขวาหมดเลยนะ <laughs> อ๋อ โอเค16 ทีครับ จ่ายกูมา800ทำกูได้ยังไงวะ ทำกูได้ยังไงฮะ น้าหมูโมโหแล้วนะ แมววัดแมววัดสูอยากเป็นแมววัดบอ ไหวมาสามอย่างนี้หน่อยวะเออ เอ้ย 3,900ครับ รีอีก2นะ ไหวมา5ตัวแล้วครับ ร้องโหยหวนอยู่ได้ครับแมว <laughs> อีก2ทีนะ ไหวมาสวยๆครับ วายมาสวยๆ ตัวถูกลงมานะ กำไรแน่นอนตอนนี้ กำไรแน่นอน กำไรแน่นอน 15,000ไปดิ วายมาอย่างสวยดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9วาย9ตัวนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องน้าหมูพาปั่นด้วยนะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวน้าหมูปักหมุดไว้ให้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้า